เป็นอีกหนึ่งผลงานของฟิลปอนะครับที่ทำได้ตอบสนองความต้องการในหลายรูปแบบหลากหลายอารมณ์
โหเหมือนจริงๆเลยนะครับมิสเตอร์โฮมนี่เรียกว่าเลือกของเก่งมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ นะครับสำหรับช่วง Get Idea ในวันนี้นะครับเราก็จะมีเนื้อหาดีๆนะครับปัญหาต่างๆเกี่ยวกับการตกแต่งบ้านมาตอบคุณผู้ชมเช่นเคยนะครับ
ครับ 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 ใช่ครับผมแต่ก่อนจะไปตอบคำถามนะครับผมยังตอบคำถามตัวเองได้เลยว่าทำไมอ่ะ เจ้านี่เลยครับซิลิโคนเนี่ยมันยังไม่เข้ารูปเข้ารอยสักทีนะครับมาดูว่าผมจะทำสำเร็จหรือเปล่ากับการนี่เลยครับยาแนวขอบหน้าต่างด้วยซิลิโคนนะครับ
เอาใจช่วย EQ กันหน่อยนะครับ
นี่ครับ หรือว่ามันต้องเอาไปฉีดหน้าอกก่อน
บ้านฮาเฮ
ตอนน้ำซึมขอบหน้าต่าง
เลอะหมดเลยไปล้างน้ำก่อนนะลูกพี่
เฮ้ยเดี๋ยว มือเพิ่งเลิกกาวใหม่ๆเนี่ยอย่าเพิ่งไปล้างน้ำนะเราต้องหาผ้าเก่าๆหรือเศษกระดาษมาเช็ดก่อนแล้วค่อยไปล้างด้วยสบู่
ได้เลยครับ
เฮ้ยโอ้ยนี่เสื้อใหม่เลยไปหาผ้าเก่าเศษกระดาษดิเศษกระดาษก็ได้
นี่ไงเจอแล้ว
เออ
ใส่กระดาษเช็ดหน่อยนะฮะ
เช็ดเลยเออเอาให้นั้น
ลองเช็ดเยอะๆไหม
เช็ดให้แห้งเลยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยนี่มันเช็คนี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวเช็คใครไปเช็ดเนี่ยเฮ้ยชื่อคุ้นๆซะด้วยพงพันธ์เพชรบรรทุนของเขา นี่มันเช็คเขา ทำไม
เออจริงด้วย มันใช่เวลามากไหมนี่ขอบหน้าต่างเราพังหมดแล้วพี่ ทำไงต่อล่ะครับ เดี๋ยวมัวมา
เสร็จแล้วใช่ไหมก็หาการ์ดเนี่ยมาปาดขอบเนี่ยให้มันเรียบร้อยดิหรือใช้นิ้วได้หรือถ้าจะใช้นิ้วแบบนี้นะแกต้องเอาไปจุ่มน้ำยาล้างจานก่อนเพราะความลื่นของมันเนี่ยจะทำให้ซิลิโคนไม่ติดนิ้วและล้างออกง่าย
ง่ายแค่นี้เองคิดว่าจะยากกว่านี้การใช้ซิลิโคนมายาแนวกระจกนะครับข้อแรกนะครับทำความสะอาดพื้นผิวก่อนข้อที่2นะครับก็ปาดซิลิโคนไปในทิศทางเดียวกันนะครับถ้าเกิดมันเลอะหรือไม่ได้ทรงเนี่ยก็ใช้การ์ดนะครับหรือวัสดุแข็งๆเนี่ยปาดก่อนถ้าใช้นิ้วก็ใช้น้ำยาล้างจานทานิดนึงนะฮะคำเตือนนะฮะอย่านำเช็คเงินสดนะครับมาเช็ดนิ้วเวลาที่มันเลอะนะครับอาจจะเป็นแบบนี้ได้
สำเร็จจนได้นะ EQ นะ
ครับผม
ยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมนะครับเรียกได้ว่าความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นนะครับครับ
นี่แหละครับ ถูกต้องครับพี่ตุ้มครับเราต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้เสมอนะครับ
คุณผู้ชมครับจะเห็นนะครับว่าบ้านเรานะครับสถาปัตยกรรมเนี่ยโครงสร้างต่างๆเนี่ยอาจจะอยู่กับเราเนี่ยไปยาวนานนะครับแต่ลักษณะของประตูหน้าต่างวงกบนะครับก๊อก
ครับ ครับ ขอบหน้าต่างอย่างที่ทำไป
น้ำเนี่ย นะครับอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันอาจจะมีอายุการใช้งานที่สั้นกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราสามารถดูแลนะครับแล้วก็ซ่อมแซมมันได้นะครับมันก็จะช่วยให้เราอยู่บ้านอย่างมีความสุขด้วยครับ
ครับ ใช่ครับ เอาละครับมาต่อช่วง Get Idea นะครับวันนี้ในคำถามตรงกับแนวการออกแบบของเราเลยนะครับก็ถามมาตรงๆเลยว่าเซนคืออะไรผมตอบแทนพี่ตุ้มได้เลยครับ
ครับ ครับ
เซนนะครับคือร้านอาหารญี่ปุ่นที่เปิดตามห้างครับเป็นคู่แข่งของฟูจินะครับและอีกในหนึ่งนะครับน่าจะมาจากคำว่านี่แหละครับเวลาที่เราไปทานข้าวตามร้านแล้วเราไม่มีตังค์จ่ายนะครับเราต้องเซ็น
กะ กะ กะแล้วกะแล้ว มามุกนี้แน่นอน
ไม่ได้เหรอครับพี่ตุ้ม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
สรุปว่าเซนคืออะไรครับพี่ตุ้มครับ
เดี๋ยวคุณ ผู้ชมเข้าใจผิดนะครับไม่ใช่ครับ
ยังไงครับพี่ตุ้มครับ
เซนเนี่ยจริงๆเป็นศาสนาพุทธนิกายหนึ่งนะครับซึ่งจริง
อ๋อนะครับเหมือนของเรานี่เป็นมหายานหินยานที่เรารู้จักกันนะครับเซนเป็นอีกนิกายหนึ่ง
ถูกต้องนะครับนิกายเซนนะครับก็คือเริ่มต้นจากอินเดียเราก็รู้อยู่แล้วนะครับศาสนาพุทธของเรานะครับเข้าไปทางจีน
ครับ ครับ ครับ
นะครับไปออกที่เกาหลีใต้นะครับแล้วก็เข้าไปทางประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าฉาน
เกาหลีนะฮะ ใช่ครับ ครับ
นะครับแต่ทั้งนี้นั้นพอไปได้รับความนิยมหรือว่ามีคนเลื่อมใสมากๆในญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เรียกว่าเซนนั่นเอง
ครับ ญี่ปุ่นเนี่ยจะออกเสียงต่างจากชาติอื่นๆนะฮะครับ
ใช่นะครับอันนี้เนี่ยความเป็นมาของเซนเนี่ยก็จะสะท้อนนะครับในลักษณะของ
ครับ แนวคิดหลักคำสอนต่างๆของนิกายใช่ไหมฮะ
ใช่ ถูกต้องครับมันก็จะสะท้อนในเรื่องของที่อยู่อาศัย
ครับ
นะครับการจัดสวน
ครับ
นะขนม
อืมฮึ
นะมีหมดเลยเราจะเห็นภาพเลยขนมบางทีก็สวยงามนะครับอย่างของญี่ปุ่นเนี่ยแล้วก็แม้แต่สวนหิน
ครับว่า ครับ ครับ
เราจะเห็นว่านึกภาพออกเลยนะครับ
สวนหินญี่ปุ่นนี่นะครับโอ้โหเด่นมากนะครับหรือการทำบอนไซอะไรต่างๆนี่โอ้โหญี่ปุ่นนี่เด่นมาก
นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับจะเห็นว่าเนื่องจากว่านิกายเซนเนี่ยเข้าไปอยู่ในวัดปฏิบัติหรือการปฏิบัติของคนของญี่ปุ่นเนี่ยก็เลยจะทำให้สะท้อนผ่านออกมาในลักษณะของสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยจนกลายเป็นเรียกว่าสไตล์เซนนั่นเองนะครับคือถ้ามามองว่าเซนเนี่ยตกแต่งแล้วเนี่ยมันมีอะไรเป็น
ครับ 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 อือฮึ
character หลักๆบ้างนะครับก็จะมีให้คุณผู้ชมเนี่ยช่วยจำได้ไม่ยาก
ครับ
2-3 เรื่องนะครับอันแรกก็คือว่าเส้นสายเนี่ยมักจะเป็นเส้นที่โค้งหรือเส้นตรงเฉยๆเลย
ครับ ไม่มีการซิกแซก
อะไรอย่าง
ขยักขยักไม่ค่อยทำ
นั้นไม่เซนละนะครับอันที่2เนี่ยเรื่องของสีนะครับก็จะเป็นสีที่เป็นแบบบอกถึงสัจจะของวัสดุนะครับสัจจะทางธรรมชาติเช่นการที่เรานำไม้มาใช้เนี่ยก็โชว์ความเป็นไม้ชัดเจนเลย
ครับ ครับ อืม ครับ จะไปทาสีทับมันเนี่ยก็ไม่ใช่เซนนะฮะ
ไม่ นะครับหรือว่านำหินมาตกแต่ง
ก็เป็นก้อนๆเลย
ก็เห็นเป็นหินเลยอย่างนั้นเป็นต้นนะครับก็จะทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าเอาวัสดุที่มีพื้นผิวสัมผัสที่ดูเป็นธรรมชาติเนี่ยเอามาแสดงออกให้เห็นอย่างชัด้เจนเหมือนกับอิคคิวแบบเลื่อมใส
อืม ครับ อือฮึ โอ ครับ
ในความเป็นธรรมชาติ
อืมนะครับก็คือเชื่อในสัจธรรมและความเป็นธรรมชาตินะครับเชื่อในความเป็นจริงอะไรแบบนี้นะฮะ
งั้นเวลา ถูกต้องนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับถ้าเกิดใครมีคำถามเราตอบได้หมดครับถ้าเป็นเรื่องตกแต่งบ้านแต่เรื่องอื่นอย่ามาถามเรานะครับอย่างเช่นหวยจะออกอะไรอย่างนี้อย่ามาถามนะฮะเราไม่รู้
ครับ แล้วขอยืมเงินอิคคิวได้ไหมครับเห็นได้ข่าวว่าตอนนี้ล่ำซำไปเล่นละครมา
ไม่ได้ครับ ล่ำซ้ำครับโอ้โหนะครับเปิดฝาได้ร้านมานะพูดเล่นนะฮะคุณผู้ชมครับมีคำถามนะครับถามได้เลยนี่แหละครับก็ทาง Facebook รายการแล้วก็เว็บไซต์รายการด้านล่างนี้เลยนะครับนะฮะมีอีกหนึ่งงานนะคุณผู้ชมครับงานถ้าเกิดสมมติพูดถึงเรื่องของ
ครับ ครับ
งานเกี่ยวกับดนตรีเนี่ยก็เป็น Music Expo รถนี่นะครับเป็นแบบมอเตอร์โชว์อะไรต่างๆ
แล้วที่เกี่ยวกับบ้านล่ะงานล่ะ
บ้านนี้นะครับต้องงานนี้ใหญ่สุดเลยครับ Home Pro Expo ครับ
ครับ
มีเรื่องราวของคนที่ชอบการตกแต่งบ้านนะครับและของตกแต่งบ้านรวมถึงเฟอร์นิเจอร์เยอะแยะมากมายคุณเลือกช้อปปิ้งกันนะครับ
ครับ
สัปดาห์ที่แล้วคุณผู้ชมเราให้ดูไปแล้วว่ามีการแข่งขันเนี่ยหน้าตาผู้แข่งขันเป็นใครบ้างนะครับและมันดุเดือดขนาดไหน
ก็เลยจะบอกว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีการตัดสินแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ รู้ผลแล้วว่าใครเป็นผู้ชนะนะครับ ซึ่ง
ครับ
คณะกรรมการของเรานะครับเป็นดาราหลายคนที่ชอบการตกแต่งบ้านเหมือนพวกเรานี่แหละครับ
อ๋อ
นะครับเขาตัดสินให้ใครชนะและดาราที่เป็นกรรมการมีใครบ้าง
ครับ
ไปดูกันเลยครับ
ครับ
ในงาน Home Pro Expo ครั้งที่ 16 นะครับ ซึ่งจัดขึ้นวันที่ 16 ถึง 25 พฤศจิกายน 2555 นี้นะฮะ บริเวณฮ5-8 Impact เมืองทองธานีครับ นอกจากจะได้พบกับสินค้าของตกแต่งบ้านนะฮะ และเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมายแล้วนะครับ ยังมีกิจกรรมสุดสนุกเลยนะฮะ กับ Home Pro Champion ปีที่ 6 ครับ เป็นการแข่งขันการตกแต่งห้องนะฮะ เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกนะครับ จากผู้เข้าแข่งขันทั้ง 6 ทีมก่อนการตัดสินก่อนนะครับ
วันนี้เราได้โจทย์เป็นคู่พี่น้องค่ะ เราก็ตั้งคอนเซปต์ไว้ว่า ห้องนี้จะเป็นห้องของพี่น้องฝาแฝด
คอนเซปต์ห้องของผมที่พยายามทำมาเพื่อให้สอดคล้องกันเนี่ย ก็คือเรื่องของความหวานที่ซ่อนเปรี้ยว
ก็วันนี้โจทย์ที่เราได้รับอะครับเป็นดาราคู่รัก วันนี้เนี่ยเราก็ใช้เฟอร์นิเจอร์ของโฮมโปรหลายชิ้นมากครับแต่ชิ้นที่เราประทับใจที่สุดเนี่ยก็คือจะเป็นตัวเนี้ยครับ ตัว stack แล้วก็เป็นตัวชั้นนะครับ
สำหรับคอนเซปต์ค่ะ คอนเซปต์ของเราคือ behind the scene ค่ะ
คอนเซปต์ก็คือเป็นโลกส่วนตัวของซุปตาร์ค่ะ กับความรักที่ต้องปกปิด
เราก็ได้ออกแบบห้องออกมาให้เหมาะสมสำหรับคู่เพื่อนที่สามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างมีลงตัวครับ
ซึ่งทุกทีมนะครับต่างออกแบบห้องให้ตรงกับคอนเซปต์การใช้ชีวิตจริงนะครับ และปีนี้โจทย์การออกแบบก็คือนี่เลยครับ Two Become One 2 คนในห้องเดียว ซึ่งเป็นการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันของคน 2 คนแบบชิลๆและเข้ากับไลฟ์สไตล์ครับ ที่จะต้องออกแบบห้องนะครับให้ครบทุกฟังก์ชันการใช้งานนะครับภายใต้พื้นที่ 30 ตารางเมตรนะครับด้วยงบประมาณการตกแต่งห้องนะครับ 65,000 บาท ในเวลาการแข่งขัน 4 ชั่วโมงนะครับโดยผู้ที่จะมาเป็นโจทย์ในการแข่งขันนะครับและร่วมให้คะแนนกับคณะกรรมการเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับก็คือเหล่าดาราชื่อดังนะครับอาทินี่ครับตัวแทนเพื่อนคู่ซี้นะครับปูปรายากับขวัญอุสามณีนะครับพี่น้องนะครับคุณแพนเค้กเขมนิดนะฮะและคุณพัตเตอร์พัทรนัทนะครับและยังมีตัวแทนของคู่รักนะครับคู่นี้นะครับคุณเคนภูมิภูมินะครับกับคุณโบวี่อัธมานะครับส่วนทีมไหนจะเป็นผู้ชนะและสามารถคว้ารางวัลได้นะฮะต้องรอลุ้นกันในสัปดาห์หน้าแหละครับ
และสำหรับสัปดาห์นี้นะครับต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะครับ The Days สาทรจาก AP ครับและเสื้อผ้าสวยๆของผมและก็
ใช่ครับ
EQ นะครับ CPS Chap ครับ
สัปดาห์หน้านะครับเราจะออกแบบนะครับเป็นความรักของหญิงชายคู่หนึ่งนะครับ
ออกแบบความรักด้วยนะรายการโชว์รูมโอ้โหเดี๋ยวนี้พัฒนามาก
ได้ครับพี่ตุ้มครับโอ้โหนะครับเพราะว่าคนแต่งงานกันปั๊บเนี่ยนะครับก็ต้องมีความรักความรักเสร็จก็มีการแต่งงานแต่งงานเสร็จก็ต้องมีเรือนหอครับเราออกแบบนะครับห้องเพนท์เฮาส์ให้สองคนนี้นะครับอยู่ด้วยกันตลอดนะครับแต่ไม่ต้องรบกวนกันนะฮะ
โอ้โหนะครับน่าติดตามชมมากนะครับห้ามพลาดนะครับคุณผู้ชมครับและสำหรับสัปดาห์นี้นะครับพวกเราสองคนลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ